โอ้ย
มาแล้ว แฟชั่นมากเลยอ่ะ ว้ายเห็นตูดเหรอเมื่อกี้
มาก
BADMIXY comeback แล้วค่ะ
เลิศเลิศนะคะอันนี้เลิศ
มาค่ะ Hiwwhee เทปพิเศษ reaction เพลงใหม่พี่มิก
รวมตัวกันเยอะมากที่บ้านในแคร์วันนี้
ถูกต้องค่ะ
เพลงนี้มันมายังไงคะพี่มิก Bad Boy
Good Boy
Good Boy Good Boy Good Boy
นางไม่ค่อยเล่นโซเชียลแล้ว ให้นางไปเล่นพิการนางขึ้นรถบ้านกับอาม่า
คืออันเก่าเนี่ยจะมาในเรื่องดอกส้มสีทอง
เออ
เรยาใช่ไหม
เรยา
เรยา
แต่อันนี้จะมาในบทบาทสวมของเรื่องล่ามาทุสอน
ว้าย
เธอเก่งมากมิสซิสสอน
พี่มีสปอนเซอร์แม่หนูถามเลย
มีมีมีสปอนเซอร์เลิศเลย
ได้ข่าวว่าตัวไปเล่น
อ้าวเขาเป็นสปอน
ใช่เป็นสปอนเซอร์เจ้าของทำลายในการทำงานเจ้าของ
ซีที่หาทำลายตลอดที่หาทำลายตลอด
ไม่แล้วลงสปอนเซอร์เพราะอะไรเพราะอยากเล่น เอ็ม วี หรืออะไร
ไม่อยาก support พี่สาวเอาตรงไปขอสปอนเซอร์มาขอมาแค่แสนเดียวแต่เหลือจ่ายให้ชีเลยเพราะว่าอยาก support ชีอยากอยากเล่น เอ็ม วี ชีจริงๆด้วย
เพราะว่าชีชีมีชีมีความฝันชีบอกว่าชีร้องไห้ตอนดู เอ็ม วี ฟ้ารักพ่อมีทุกคนเลยยกเว้นชี
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า
แต่ เอ็ม วี เนี้ยมี
ก็เลยมีมึงคนเดียวเลยสิศาสตร์
ก็เลยไม่มี
เจ๊
มีมันคนเดียว
ขอยอดนิดนึงฟังอย่างนี้ว่าที่ทำอันเนี้ยคือบอกเลยรู้ป่ะพล็อตเรื่องดีซื้อไปสองเพลงขอของพี่สาวหนูขอซื้อสองเพลง ซึ่งเพลงเนี้ยพูดตรงๆว่าไม่น่าจะดังมาก แต่แต่อีกเพลงหนึ่งอ่ะหนูกล้ามั่นใจดูคลิปนี้นะสิบล้านวิวแน่นอนอีกเพลงหนึ่งอ่ะ
น้อย
แม่
น้อยจัง
ไอ้สิบห้าล้านวิว
เอางี้เพลงนี้พี่มิกมีอะไรจะบอกก่อนที่จะได้ react ไหมฮะ
ก็อยากให้ฟังสนุกจอยๆ เอ็ม วี สนุกมาก
แต่ เอ็ม วี รถ
โอเค
คืออันนี้ เอ็ม วี สองเวอร์ชัน
ได้ข่าวว่าถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันอ่ะ
คือมันมันหลายซีน
มันหลาย
หลายซีนและเก่งมาก
อ่ะรอดูรอดูแล้ว
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
มาแล้ว
มาแล้ว
กลิ่นอาย BADMIXY มาก
เสื้อเป็นใยแมงมุมเหรอ
เฮ้ยอุ้ยใครอ่ะ
กระทิงเหรอก
ระทิงเหรอ
ใครอ่ะ
เหมือนกระทิงเลยอ่ะ
ต่างหูคืออะไรนะใหญ่เบ้อเร่อมาก
BADMIXY อะตุ้มหูตุ้มอันนี้อันนี้รุ้งรุ้ง
เฮ้ยแฟชั่นมากเลยอ่ะเสื้อผ้า
อุ้ยเก๋อ่ะอ๋อฉากปลอมตัวในผับ
ฉันชอบสีบล็อกตา
มีปลอมตัวในผับด้วยเหรอใช่มารุสอนไง
มารุสอนเขาปลอมตัวไง
น้องแบงค์เหรอ
อ๋อแบงค์
ลงสัตว์ลงสัตว์เลิศ
เซ็กซี่
เพลงอะไรอยากอมอ่ะ
อุ้ยพี่ไอ้นี่นี่ที่ร้องเพลงอ่ะ
เออที่พูดกับหนูอ่ะ
โจ๊กโจ๊กไอศครีม
รถอ่ะ
โหดอ่ะ
เฮ้ย
เซตเราโหด
ฉากหมูฉากหมู
เซ็ตใหม่หมดเลย
นี่
อุ้ยน่ารักมาก
น่ารักมาก
ใช่
น้องแบงค์
ใช่
หมอ
น้องมอส
ว้ายเห็นตูดเหรอเมื่อกี้
มาก
น่ารัก
อุ้ยน่ารักจังเลย
เสียวเสียว
เออ เฮ้ย เฮ้ย
เลิก อ่า เลดี้
นี่คือใคร
พี่ปอย
ฝ้าย
ปอยฝ้ายตำนานมาก
เลิศ
เฮ้ยสวยอ่ะ
โอ้ยเลิศ
เซนเซยุกิไง
ไปความคิดกันไป
ไปด้วยไหมนะ ไปด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะ
บอย love มาก
อุ้ยฉากโหดอ่ะ
อุ้ย
นี่มีเปิด
แบงค์หล่อมากนี่
ยิงแรงจัง
นี่ปลอมตัว
โอเคมีหักมุม
เฮ้ยจังไรอ่ะ
สวยอ่ะ
อุ้ย
นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยพี่จิ๊กเราขึ้น
ปุยนุ่นปุยนุ่นแล้วก็ปุยนุ่น
อะไรวะโผล่มานิดเดียวตายแล้ว
อุ้ยดีอ่ะ
สวยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวรอนาราเดี๋ยวนารามา
หมดแล้ว
ไปแล้ว
หมดแล้ว
ไม่ฟิลเรื่องนี้เหรอเรื่องเมียเหรอ
ใช่พี่จิ๊กไปใช้ปลอมตัวพี่จิ๊ก
อุ้ยเอ็ม วี ดีนะ
เท่อะ
โหสัตว์อ่ะ
แล้วที่ถ่ายกลางฝนจริงเลยอ่ะโอ้
เลิศเลิศอ่ะ
แต่ production เวอร์นะ
production เวอร์มาก
มีแพ้ความได้เหรอ
เลิศ
อุ้ยเลิศอ่ะ
อุ้ย เอ็ม วี ดี
ดีมากแม่
BADMIXY comeback แล้วค่ะ
เลิศ
เลิศนะอันนี้เลิศ
มากอ่ะ
เลิศนะ
อีดอก
อ่ะคุณเอิร์ธยังไงคะ
คำถามแรกเลย หมดกี่บาท
สามล้านใช่ไหม
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่แต่ต้องบอกว่ามันเวอร์มากมันมีหลายฉาก
เพราะมันเซ็ตใหม่หมดเลย มันเป็นแบบโกดังเปล่า แล้วก็ต้องทำใหม่หมดเลยทุกผับทั้งผับทั้งอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตู้คอนเทนเนอร์นี่ก็ตั้งใหม่หมดเลย
ตู้คอนเทนเนอร์ต้องขับไปอีกที่หนึ่งมัน
ใช่และรถที่ระเบิดอ่ะก็ต้องซื้อรถนะเพราะว่ามันระเบิดจริง
ซื้อรถ
ซื้อรถจริง
ผมมาฉากเดียว
อ่ะก็กูบอกว่าแต่นาราได้ซีนใหญ่สุดเพราะซื้อรถมาระเบิดเพื่อนารา
ไม่หนูรู้สึกว่า เอ็ม วี ขายเท่านี้กำลังดี
แต่มึงเห็นไหมใครอยู่ข้างนาราในรถทุกคนลืมดู
เออหนูว่าภาพตรงนั้นไม่
ผู้ชายอ่ะ
หน้าเหมือน
กดไอแคร์กอไปให้ดูแล้ว stop ช่วงนั้น
แน่
เนี่ย
โอ้ยแม่ฉากนี้มาเลยเหรอ
เออ
เยี่ยมมาก
ใครอ่ะ
ดูดูดิเหมือนใครอ่ะ
แต่เลือดแหมน
เลือนแหมนแต่ว่าหนูว่าสีมันยังไม่ชัดแต่คนก็เลยยังไม่สังเกต
เนี่ย
โอ้ยเหมือน
เหมือน
เหมือน
เออ
อุ้ยเหมือนนะไปหามาจากไหนอะ
แล้วสรุปนารากินกับจริงเหรอ
ไม่จริงพี่นัทกินพี่สกาย เขาเห็นใบไม้รั่วใจก็ส่งมาให้หนู พี่จันแบตพังก็ซื้อมาให้หนูโดยบังเอิญ
อ่ะ
ไม่แต่เหมือนจริงนะ
เหมือนจริงแต่ว่าเดี๋ยว
ใช่คือน้องคนนี้เขาดังใน TikTok ว่าหน้าเหมือนไงก็เลยมาเล่น
อ๋อ
แต่ให้นารานะฉากเนี้ย
ใช่หนูให้เลย
นาราโดดเด่นมากเลยอ่ะทำไมโดดเด่นจังเลยอ่ะ
คนแคปสนั่น
และรถที่โดนระเบิดคือรถอะไร รถที่เราจะแจกในวัน final
เดี๋ยวข้อมูลเหรอ
หนูว่าดีมากเลย เอ็ม วี เนี่ย
แต่นี่คิดว่าเพลงก็เพลงก็สนุกแล้ว เอ็ม วี ก็มีความแฟชั่นไม่รู้สิ่งที่ฉันเห็นคือฉันเห็นแฟชั่น
เออ
แบบว่าแล้วก็พี่มิกหุ่นแซ่บแล้วตอนนี้เออ
สวยอ่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งที่หนูไปดูในงานหน้างานมันนะ พี่มิกเต้นที่เต็มที่มาก
โอ้เต้นเต้นแรง
น่าจะสิบวันเกือบเช้าได้อะ
ก็ลงฉากเต้นใน story ตอนตีสามอ่ะอีดอก
ใช่
และมีฝนแล้วอากาศมันนั้นหนาวมากหนาวมากอันนี้อันนี้ถือว่าถูกใจหนูมาก
เออ
ไม่อยากจะพูดกับพี่มิกไหม
ว่า รักแม่นะ
แล้ว เอ็ม วี ต่อไปคอยดูนะพี่เอิร์กจะเต้นสนั่นเพราะว่า
อุ้ย
อุ้ยมีพี่โมบ้างสิ
กูได้ลูกเนี้ยดิ
แต่ แล้วเพลงไอ้แม่เจ๊คือคอนเซ็ปต์อย่างว่าจะเป็นยังไง
นี่แล้ว
เลิศ
ไม่แต่ เอ็ม วี มันแบบมันวาวซ้อนวาว
เออ
เนอะ
นี่ถึงบอกว่า
เย็นโบลองได้
เรื่องล่าก็จะไม่งงเพราะว่าในกระจกอ่ะที่เป็นป้ารัตนามันคือลุงคนที่ชอบสั่ง
แล้วได้ข่าวป้ารัตนาด่าตั้งแต่กี่โมง
เมื่อกี้สังเกตดูตอนหมุนกระจกมาปุ๊บแล้วเห็นเป็นหน้าป้ารัตนาไอ้
ไม่ต้องบีบเลย
ไม่ต้องบีบอะไรเลยกูนั่งอยู่เฉยด่ากูสนั่นเลย
แต่จริงๆแล้วว่าเรื่องเนี้ยจะมีคนในละครจริงๆมาเล่นแต่ว่า
พี่หมิวแต่
คือเขา
ไม่ได้
หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันเซอร์ไพรส์ที่มีพี่จิ๊กมาเล่นนะ
เออเดี๋ยวเมีย
เก๋มากตำนานมาก
ไม่ได้บอกว่าพี่บอกว่าเกือบสามนั้นเชื่อเพราะว่าดูอ่ะมันมันคือสามเซตหมดเลยอ่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยแพง
แพง
แต่นี่เซอร์ไพรส์น้องแบงค์น้องมอสน่ารัก
ใช่
ใช่
นี่เซอร์ไพรส์อะไรรู้ปะแบงค์เต้นได้
เออเต้นเยอะเต้นเยอะด้วย
นะ
ใช่สิไม่ได้ซ้อมมาก่อนนะซ้อมข้างหน้าก่อนเข้าฉาก
ชีเก่งมาก
เต้นน่ารักเนาะ
อันในฐานะแฟชั่นหนูดูแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวเลย
พี่ปุ๊กปกติเพราะหนูชา
พูดไปก็อายเขา
มีแบรนด์อะไรมั้งคะ
คือมันดูเป็น วาย ทู เค มากเลย
มีมีแบรนด์อะไรมั้งคะ
สองพัน
สองพันไปก่อนสองพันมาก เอ็ม วี หนูชอบ
สองพันหมดอีปุ๊กสองพันหมด
ก็จากที่เราก็เป็นหน้างาน เพราะว่าเป็นช่วยพี่สาวถ่าย เอ็ม วี ก็อืมจึง ไม่อ่อม
ไม่อ่อมถ่ายเป็น เอ็ม วี
เพราะว่า
สนุก
พี่มิกเขานี่เลยเขาบอกว่าอันนี้อยู่แล้วก็ต้องอยู่
เออ
เพราะว่ามันมีแบบ
ถ่ายเก็บความเพื่อ
มันหลายมันหลายหลายตีนใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่นี่มีซีนมีมอมใหม่
น้ำเพชรน้ำเพชรโอไม
คนไม่สวยหา
แล้วแล้วในฐานะคนอีสานเหมือนกันเห็นพี่ PoyFaii เป็นไง
ชอบมาก
ผมเดียวกันเลย
คือชียอมแต่งอ่ะแล้วทีเนี้ยคือคนมันจะซึ่งตรงที่ว่าท่อน
แกยังยอมแต่งเลยเนี่ย
เออมันส่ง PoyFaii เลยเนี่ยชอบมากก็เลยบอกว่านักร้องอีสานมาหรอเลิศ
เออเออ
ภูมิใจในพี่ๆทุกคนเลย
แล้วแกว่ากระเทยอีสานจะมีว่าอะไร
เออ กระเทยอีสานหลังมอเขาว่าไงบ้าง เอ็ม วี นี้
มอขอว่าไง
ป้าไป PoyFaii มากที่วันเลิศเดี๋ยวพัดบอกว่าอยู่ในไหนวะมันความคิดดี
ไม่แล้วชอบตอนเราเห็นตอนอัดที่เอแม็กไปบีบพี่ปอยฝ้ายอ่ะ
มา เจ๊แม็กหวี
คนแต่งท่อนนี้นะคะคือผู้จัดการ
คือเอแม็ก
ไหนร้องอะไรท่านไหน
ไผ่สีเวาคือไผ่สีวา
สิว่าอีสานค่ะไผ่บอสนใจ เป็นกระเทยแล้วมันผิดบังใด
คือเวอร์ชันเก่ามันเป็นเป็นกระเทย
อ่าอ่า
เป็น ladyboy แล้วมันผิดมองใด
อ่า
แล้วเอแม็กยืนบีบพี่ PoyFaii คำต่อคำ
อะไรไม่น้ำอะไรอ่ะ
แล้วความรู้สึกแรกที่พี่ PoyFaii เจอพี่แม็กก่อนป่ะ
น้ำเขียว
พี่ปักว่า
พี่ PoyFaii เจออีแม็กผู้จัดการบอกว่าคนอุดรป่ะ
โอ้ยอีแม็กซุปเปอร์อยู่กรุงเทพตั้งนาน
พี่บอกว่าถ่าย
พี่แม็ก
ไม่ได้
เลยพี่แม็ก
แล้วเขาเป็นผู้ชายพี่พาไปบอกคุณแม่ถ่ายรูปกัน
อ้าวเขาเป็นผู้ชายเหรอ
ผู้ชายมีเมียมีเมียมา
เขา
เอาเหรอฉันว่าเขาเป็นกระเทย
ไม่ได้เป็นมีแฟนมา
หรอ
มีลูกแล้ว
เออ
เล่นบทแพนเค้กไง
เออ
แต่แต่เข้าใจว่าเขาเป็นกระเทย
พี่พา
เขาแค่ดังจากเพลงที่เป็น
พี่ก็คิด พอเวลาเขาเจอพวกเรานอกฉากเขาอุ้ยลูกสาว แต่พอเรามาข้างล่างอ่ะ
แต่ว่าเขาแต่งตัวผู้ชายเขาจะบอกพ่อกลับแล้วนะลูก
อ๋อ
เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้ เอ็ม วี on แล้วนะทุกคนไปหาดูกันได้เลย
เอาแล้วจริง
อ่ะปรบมือให้พี่มิกหน่อยอีแตงโมบอกว่าอ่อนแล้วเหรอ
ปรบมือให้พี่
โมทำไม
มาก
จริงปะเนี่ย
ได้พี่นาอ่ะพี่เอิร์กต่อไป
เป็นการ
ต่อไปนะคะเป็น
ไอมิกพูดอะไรปิดท้ายหน่อยค่ะ
ก็ฝากดูกันเยอะๆนะคะ เป็น เอ็ม วี ที่ตั้งใจมากเพราะว่า
บอย
อยากให้ทุกคนได้เสพ เอ็ม วี ที่มีความว่าเป็นแฟชั่นมีความสนุกดูกี่รอบก็มีความขบขันนะคะแล้วก็สวยด้วย
แล้วก็มีความสองพันด้วย
โอ้ยฉันรู้ฉันจะพูดอะไรฉันจะบอกว่าฉันดีใจที่เพื่อนฉันเป็นศิลปินที่แบบว่าเป็น แอล จี บี ที คิว ที่ยกระดับ
ถูกพี่นัทพูดอีก
ใช่
ต้องใช้คำนี้เลยนะว่า ทั้งเอลี่ทั้งมิกซี่เนี่ยเป็นศิลปินที่ยกระดับ
ตั้งใจทำ
มาตรฐาน แอล จี บี ที คิว เพราะว่า
ถูก
ถ้าสักสิบปีที่แล้วอ่ะคนก็มองว่ากระเทยเป็นได้ประมาณหนึ่งแต่ตอนเนี้ย BADMIXY กับเอลี่เนี่ยรวมถึงน้องเอิร์กน้องเอแคร์ด้วยเนี่ย
ทาดาด้วยทาดา
ด้วยทาดาด้วย
ทาดาด้วย
คิดอะไรแม่ปล่อยใจไปเถอะ
ทุกคน production ทาดาก็ใช่ย่อยอีดอก
น้องเมย่าด้วยเดี๋ยวเขาเมย่าบุกเบิกบุกเบิก
ลูกเกี่ยวหางไม้
ลูกเกี่ยวหางไม้
ยายอ่อนยายอ่อน
ยายอ่อนคนแรกยายอ่อนคนแรกอ่ะ
ไม่หิ้วหวีออกแค่ถึงนี้
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บคนแรก
เออ
พี่นาเรามีเซอร์ไหมว่าเรามีทาดาเวอร์ชันใหม่ในคอนเสิร์ต
ว้าวเวลาไปทาดาในคอนเสิร์ตแต่ขออวยเพื่อนก่อนจะบอกว่า มันทำให้กระเทยเด็กได้เห็นว่าอ๋อ
เราก็เป็น
กระเทยทำอะไรได้มากกว่าแบบ ไม่ใช่ยุคยุคเราคือเป็นนางโชว์แต่ยุคต่อมาเออเป็น beauty blogger ยุคนี้คืออ๋อกระเทยเป็นศิลปินได้จริงๆเราไม่ได้ทำเล่นนะ
แต่ฝั่งอีสานน่ะเขายังคิดอยู่ป่ะว่าเราเป็นได้แค่ผอ
บุญบังไฟ บุญบังไฟเอาสมไม่มีกูเปลี่ยนใหม่ตอนนี้กูลองวัฒนธรรมเข้ามากรุงเทพแล้ว เออชื่อเพลงว่าเพลงชนีจริงเดี๋ยวรอดูตอนนี้กำลังประชุมอยู่
ซึ่งพอเพลงพี่ปล่อยไปแล้วเนี่ยก็จะมีเพลงหิ้วหวีที่กำลังจะปล่อยด้วย ในห้าคนนะคะเป็นเพลงที่แบบเศร้าซึ้งกินใจมาก
ถือว่าเป็นเพลงมิตรภาพกับเพลงที่ชื่อว่า
ตลอดการไม่มีจริง
เพราะฉะนั้นยี่สิบธันวาอย่าลืมมากันนะคะ
ก็ยังซื้อบัตรกันได้
ใช่
ใกล้หมดแล้วด้วย
หมดเลยหมดเลย
แล้วรอดูนะคะว่าพี่นัทจะออกจากวงการไหม
เขาจะไม่โชว์
เดี๋ยวพี่ให้ทำอะไร
โชว์หนูโชว์หนูอะยังไงก็เป็นไวรัล
เออ
มึงจะพูดได้ไงอ่ะ
อ่ะยังไงกดซื้อบัตรได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ตรง description ข้างล่างเนาะแล้วเราถึงสามารถกดซื้อตรงตะกร้า TikTok ด้วยก็ได้เจอกันยี่สิบธันวานี้นะคะตอนนี้เป็นธีมคริสต์มาสปาร์ตี้ New Year and Chrrissa birthday ร่วมฮาโลวีนเล็กน้อย
ถ้าคุณยังไม่ซื้อตอนนี้นะคะเราจะเป็น Halloween New Year Birthday และลอยกระทงค่ะ
บัตรแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะแต่ว่าถ้าใครตัดสินใจไปซื้อหน้างานอ่ะพันสองน้อยไงเดี๋ยวเจอกัน
จอยๆแม่
โอเค
จบบาย